เปิดคำพูดกาละแมฝากถึงโยเกิร์ตสุดจี๊ดรั่นเรื่องนี้ต้องถึงหู หลายคนยังคงให้กำลังใจโยเกิร์ตอย่างต่อเนื่องหลังหย่ากับพีเคเมื่อไม่กี่วันก่อน โดยฝ่ายชายตกเป็นข่าวอยากมีโลกสองใบ โดยลือกันว่าสาวอีกคนที่พีเคไปยุ่งด้วยนั้นเป็นนางแบบชาวเวียดนามจนชาวเน็ตหลายคนไม่พอใจ พากันขุดอดีตและซัดพีเคกันสนั่นขณะเดียวกันกาละแมพัชรศรีอดีตแฟนเก่าของพีเค ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เช่นกันตอนที่ตัวเองกำลังไลฟ์สดขายของซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์สดนั้นกาละแมได้พูดถึงโยเกิร์ตว่าเป็นกำลังใจให้เขาอยู่ support โยเกิร์ตกล้าพูดเลย เรื่องนี้ต้องถึงหูโยเกิร์ตถ้าไม่ถึงหูโยเกิร์ตก็ถึงหูอีกคนหนูจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเชื่อพี่พร้อมกับทุบที่อกไม่รู้จะอ่านข่าวอะไรมีอยู่ข่าวเดียวถูกไหม2วันนี้ไม่รู้จะอ่านข่าวอะไรขนาดไม่ได้ดูยังเด้งขึ้นมาเลยชีวิตหนูจะดีขึ้น1,000,000%เชื่อพี่และหนูคู่ควรกับสิ่งที่ดีเฮ้พร้อมกับหัวเราะหนูโชคดีมากค่ะพร้อมกับนับนิ้วหนูโชคดีค่ะจบจากใจพร้อมกับทุบอกฉันพูดเลยหนูโชคดีมากค่ะจบและนอกจากนี้ยังมีพี่สาวคนสนิทหนิงปณิตาที่ให้กำลังใจโยเกิร์ตอีกด้วยโดยเธอได้โพสต์ภาพโยเกิร์ตพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่มันเป็นโอกาสใหม่ที่จะสร้างสิ่งที่คุณต้องการถึงเวลาที่คุณจะมีความสุขอีกครั้งเช่นเดียวกันกับบูมสุภาพรที่โพสต์ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเป็นกำลังใจให้สองคนนะถึงโยในฐานะผู้หญิงเหมือนกันโยเป็นคนที่เข้มแข็งมากเก่งมากเชื่อว่าโยคิดและไต่ตองมาดีแล้วไม่ว่าจะตัดสินใจทางไหนเป็นทางที่ดีเสมอนะรักทั้งคู่ทำงานยากมากวันนี้เฮ้อนางฟ้าของฉันเธอสวยเสมอกอดแน่นๆ